สวัสดีครับผมพบกันเช่นเคยนะกับ The He นะครับวันนี้เราก็อยู่ที่ arc ที่สี่แล้วนะครับ เดินทางมาไกลมากครับจาก arc แรกก็ตอนนี้ก็อยู่ arc ที่สี่ก็อยู่ที่เมืองของ The Pen Pandemonium Fortress นะครับ เป็นป้อมปราการของปีศาจนะครับ ก็ผมได้ทำการสำรวจของแผนที่นี้แล้วนะครับ ก็ ตัวละครของมันเนี่ยพวกปีศาจเนี่ยจำพวกแบบอ่าลูกน้องเขาเนี่ยเหมือนกับ dabo เลยนะครับ แต่ว่าเป็น dabo ร่างเล็กนะครับ เป็นปีศาจที่เก่งอยู่เช่นกันนะ ไม่หมูเลยนะครับ ผมได้ไปทำทำการสำรวจแล้วสักบางเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนนี้ผมจะลองคุยกับอ่าตาเข้าไอ้ได้เค้กเคนก่อนนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะ กับ ไทเรียวนะ
They stand upon the crossroads between heaven
คุณเชื่อที่ นี่ไหมคุณเคยกล้าฝันไหมว่าคุณจะเป็นยืนอยู่ทางการอย่างแยกระหว่าง
and hell. This Pandemonium Fortress is truly miraculous.
ป้อมปราการของปีศาจนี้ช่างน่าอัศจรรย์จริง
However,
ๆ
your journey is not yet over.
อย่างไรก็ตามการเดินทางของคุณยังไม่สิ้นสุด
Diablo still roams free in hell,
แดโบยังคง ท่องไปอย่างอิสระในเฮลที่รวบรวมกำลังปีศาจของเท่านั้น
marshaling his demonic forces.
เมื่อเขายอมแพ้โลก ของเราก็จะสงบ
Only when he is beaten will our world sands of time slow for no one.
สุขในที่สุด เร็วเข้า มันกำลังจะเกินกินแล้ว เหมือนกับบอกว่าให้เรานั้นรีบฆ่าแดโบนะครับฆ่า เพราะว่าตอนนี้แดโบก็ยังเออระหอยลอยลมอยู่นะครับ ยังอยู่ในเรืองของนรก ถ้าเราฆ่าเขาได้ก็ โลกนี้ก็จะสงบสุขขึ้นอีกเป็นกองนะครับ แต่ว่าเรายังไงซะเราก็ต้องเรียก arc ที่ห้าอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็คือเบลนะครับ เดี๋ยวเราคุยกับเทียวอาร์ของเรานะครับ
It is good to see you again, hero.
ไทเรียว
Is a great victory for the light.
ดีใจที่พบคุณ ฮีโร่อีก ครั้ง
I knew that you would eventually find your way here.
การพ่าย แพ้ของเมฟิสโตนั้นเป็นชัยชนะอันยิ่งใหญ่สำหรับแสงสว่าง
The Pandemonium Fortress is the last bastion of gates of the burning hells.
ฉันรู้ ว่าคุณจะ นำความยิ่งใหญ่แสงสว่างว่าที่เธอก็มาทางที่นี้ได้รับ
This place has been hallowed by the blood of thousands of champions of the light,
ป้อม ปราการสุดท้ายนี่เป็น ประตูนรก ที่ลุกโชน สถาน ที่แห่งนี้เป็นสักกา
many of whom were mortal like yourself.
ระด้วยเลือดแชมเปี้ยนนับพัน
Now, the final battle against the Prime Evils draws near,
ซึ่ง หลายคนก็ตายในเช่นเดียวกันกับ คุณตอนนี้การต่อสู้ครั้งสุดท้าย กับ
and you must face it alone.
พวกพามวิวใกล้เข้ามาแล้ว และคุณต้องเผชิญหน้ากับ มันโดยลำพัง
I have been forbidden to aid you directly,
ฉันถูกห้ามไม่ให้ช่วยเหลือ
save for a few bits of wisdom.
ทั้งทานโดยตรง
Is the hour of mortal man's triumph.
นี่คือชั่วโมงแห่ง ชัยชนะของมนุษย์ปุถุชน ชัยชนะของคุณ
Your triumph.
ขอให้แสงสว่างคุ้มครองคุณและ พลัง
May the light protect you and the powers of heaven shine upon your path.
สวรรค์ นี้ส่องมาที่คุณ
In realm long ago.
เป็นวิญญาณที่ วีดมนต์
He was called Izual by mortal men,
ในดินแดนนี้ถูกทอดทิ้งเมื่อมานานมาแล้ว
and in ages past he was my most trusted lieutenant.
เขาถูกมนุษย์ เรียกกันว่าอิ ซูอัน และในอดีตเขาถูกที่ผ่านมา เป็นร้อยโทที่
Yet against my wishes, he led an ill-fated assault upon the fiery Hellforge itself.
ข้าพเจ้า ไว้ใจที่สุด ฉะนั้นด้วย ความปรารถนาของ ข้าพเจ้าพระองค์ทรงได้นำการจู่โจมโชคร้ายไปยัง
Despite his valor and strength, Izual was captured by the Prime Evils and twisted by their perverse power.
ฮอลฟอกที่ร้อนแรง แม้จะ มีความกล้าหาญความแข็งแกร่งของเขา
They forced him to betray his own kind and give up heaven's most guarded secrets.
อิสุดก็ ถูกจับโดยพายวีและ บิดเบี้ยวด้วยพลังอัน บิด เบี้ยวของเขาพวกเขา
He became a corrupt shadow of his former self,
ทรมาน และทิ้งความลับ ความ คุ้มครองไว้ที่สุด
a fallen angel trusted neither by heaven
เขากลายเป็นเงาที่เสื่อมทรามของอดีตนางฟ้าที่ตกสู่ บาปซึ่งทั้งสวรรค์และนรกไว้
nor hell. For his transgression, Izual's spirit was bound within the form of a terrible creature,
สำหรับการล่วงละเมิดของ เขาวิญญาณ ของอิซู ถูก พบ
which was summoned from the abyss.
ชีวิตที่กลัวถูกเรียกมา จากขุมนรกวิญญาณที่คลั่งไคล้
His abandoned spirit has resided within that tortured husk for many ages.
ของเขาอาศัย กัน ถูกทรมานหลายวัยหลายปี แล้ว
It seems to me that hero
ฉันขอร้อง ให้คุณฮีโร่
find Izual and release him from his cruel imprisonment.
ปลดปล่อยเขา ยุติความผิดและความทุกข์ทรมานของเขา ภารกิจแรกแล้วปะวะ นี่ครับผม คือ ไทเรียวเนี่ยได้พูดว่า ใครสักคนนะครับที่ตกสู่สวงสวรรค์นะครับ The Fallen Angel คือเทวดาตกสวรรค์เหรอ แล้วเขาก็ให้เรามองหาอ่า izual ซึ่งน่าจะอยู่แถวนี้แหละนะ เป็นเทวดาที่ตกสวรรค์แล้วพอตกมาปั๊บแล้วก็น่าจะดำทับไปเนี่ยต่อสู้กับ dabo สักอย่าง หรือต่อสู้ในเมืองนี้แล้วก็ถูกอ่าพวกพามวิวนั้นจับตัวแล้วก็ทรมานเขาจนทำให้เขานั้นกลายเป็นเป็นในฝั่งของศัตรู ส่วนไทเรียวก็ช่วยเราไม่ได้นะครับ คืออยากให้เรานั้น ไปด้วยตัวเราเองตัวตัวลำพัง แต่เขาก็จะเป็นกำลังใจให้ เพราะว่าเขาน่าจะมีกฎของสวรรค์และก็นรกนะครับ ห้ามยุ่งต่อกัน แต่อย่าเป็นของฮีโร่เท่านั้นที่ที่ฝ่าฟันไปได้ ส่วน ของภารกิจที่เขาให้เรามาก็คือภารกิจแรกคือ The Fallen Angel น่ะ ก็คือมมองหาไอ้เทวดาตกสวรรค์เหรอ มันว่าอย่างนั้นนะครับ ตามหาเทวดาตกสวรรค์สักอย่างนะครับ <coughs> เดี๋ยวเราไป ไปช่วย เขาเลยนะ
Hail to you, champion.
ร้านนี้ผมลองคุยแล้วนะทำไมมันไม่มีขายเลือด เออ กูก็นึกว่าไม่มีขายเลือด หาอยู่ตั้งนาน ขายเลยครับ ขวดน้อยเนี่ย ไม่เอาแล้วนะ เอาแต่ขวดใหญ่ เพราะเราเป็นคนชอบของใหญ่ คนละเรื่องครับ ชอบเลือดนะครับ ไม่ได้ชอบอะไรเลย ไป ป้อมปราการปีศาจ The Penvanian Fortress หรือจะสู้ บุตร barbarian อย่างเรา อืม เนี่ย ปีศาจของเขาก็จะประมาณนี้นะ ไม่
I can't carry anymore.
ถือว่าแบบ drop ของได้ดีด้วยครับ drop ของได้แพง อืม อืม เข้ามา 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 บอกเลยครับ ถ้าไม่มีตัวไหนที่ทำให้ผมนั้นติด slow หรือติดแบบสถานะนะ ฆ่าผมยากครับ เพราะเราแบบเราเร็วนะ ลมตอนนี้คือกระแทกแรงมากครับผม เขาให้หาอ่า อิซุต อิซู น่าจะมองหาแผนที่ของอิซูนะครับ แต่ตอนนี้ผมยังไม่เห็นนะ ผมจะขอผ่านเรื่อยๆนะครับ เนื่องจากว่าทางนี้ผมไม่อยาก จะเจาะแจ๊ะเท่าไหร่นะ เป็นแผนที่ที่ยาวอยู่เช่นกันนะครับ แผนที่เนี้ย เราก็ได้มาถึงตรงทางเดินนี่ไม่ใช่หรือเปล่า น่าจะตรงนี้นะผม Pan of Despair ก็คือสถานที่แห่งความสิ้นหวังนะครับ เพราะน่าจะตรงกัน แต่ตอนนี้คือเราต้องตามหา izual นะครับ ผมจะขอตามหา izual เลยนะ ผมไม่ขอพูดพับทำเพลงกับพวกนี้ พวกนี้มันเยอะเกิน ถ้าให้ผมเคลียร์เนี่ยบอกเลย เนี่ยหลายวันจัดจัด อืม อืม อืมอืม วิ่งเร็วเว้ยวิ่งเร็ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอมาแล้วเจอแล้วนี่ไง izual ครับผม เจอบอสเจอบอสเจอบอสเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆเล็มนะครับคือพวก monster นี่ก็โหดอยู่เช่นกัน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเจอบอส บอสฆ่าลูกน้องฆ่าฆ่าเลยครับเจอบอสแล้วจะอยู่อะไรนี่นี่นี่เออ ผมสับสับโหดสับสับ ลูกน้องกูก็จะตายไปเฮ้ย แดกเข้าไปมิซาน สับสับอุ้ยมันมันสับผมอะ โหมันก็ถึกแค่ว่าเฮ้ยโคตรถึก ผมนึกว่ามันยังไม่ถึกขนาดนี้สับมึงตายสักทีตายสักทีตายสักทีอู้อื้อ ตาย ตายสักทีizual เออ izual แล้วน่าจะไปหวันครับ เนี่ยมันน่ามันเป็นเหมือนกับพวกไทเรียวเลยนะ หน้าตาเหมือนพวกไทเรียวเลยนะน่าจะเป็นพวกเทวดาตกสวรรค์นะครับอย่างที่เขาว่ากันนะ เขาให้เราคุยกับเขาเขาให้เราคุยกับizualนะครับ ไทเรียวไทเรียวเป็นคนโง่ที่เชื่อใจฉันคุณเห็นไหมฉันบอกว่าแดโบและพี่น้องของเขา
And how to corrupt them. It was I who helped the Prime Evils mastermind their own exile to your world.
เกี่ยวข้องกับโซสโตนอย่างไรพี่ น้องเขาเกี่ยวข้องสโตน วิธีทำให้เสียหายฉันเองที่ช่วยพาอีวิล
Plan we set in motion so long ago cannot be stopped by any mortal agency.
ถูกเนรเทศไปยัง โลกของคุณแผนการที่เราตั้งขึ้นเมื่อนานมาแล้วไม่สามารถหยุดโลกมนุษย์คนใดคนหนึ่งได้
Hell itself is poised to spill forth into your world like a tidal wave of blood and nightmares.
เสรีของมนุษย์ นั้นนรกเองก็พร้อมที่จะ ทะลักเข้าสู่ โลกของคุณราวกับเลือดและ ฝันร้าย
You and all your kind
คุณและผู้พ้องของคุณ ถึงวาระแล้ว
are doomed.
ตีกับมึงตั้งนานนะไอizual แต่มึงให้ของอะไรกูบ้างนะ กลับไปหาไทเรียวครับเพื่อรับรางวัลนะ reward คือตีเขาตั้งนานนะแต่ของไม่ค่อยคือมึงไม่ดีเลยแหละของมึงอะเงินสามร้อย izual นั้นได้ได้พูดกับเราว่า
Even fallen angels.
อ๋อเขาบินหายไปแล้วครับ izual นั้นพูดกับเราว่า อ่าโลกของเรานั้นถึงการวาระ สุดท้ายแล้ว แล้วคือ ไทเรียวนั้นเป็นคนโง่ที่ไว้ใจเมล เมลในหนึ่งคนนี้น่าจะเป็นใครสักคนนะครับในในภารกิจสักอย่าง โอ้ มึงอย่างนี้มึงก็เอาเขามานอนตายเนาะ แล้วก็ โลกของเราถึงวาระสุดท้ายแล้วหรือ เขาว่ากันอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวเราลองไปคุยกับไทเรียวดูนะ ไทเรียว
Thank you, hero, for
ขอบคุณ ฮีโร่ที่
may the light protect you and the powers of heaven shine upon your path.
เอา เซียวที่ถูกทรมานได้ พักขอให้แสงสว่างคุ้มครองคุณและ พลัง
But if what you tell me is true,
สวงสวรร ค์
then I fear that we have been played for fools All along.
ปกป้องคุณ และถ้าสิ่งที่คุณมองความเป็น จริงฉันก็กลัวว่าจะ
Izual helped Diablo and his brothers trick against
ถูกเล่นโดยคน อิซูนั้นและพี่น้อง
Now the stone's powers are corrupted.
แดโบของเขาถูกหลอกให้ใช้ Soul Stone กับพวกเขาตอนนี้พลังของ
The combined powers of the Soul Stones under their control,
Soul Stone เสียหาย ด้วยพลังที่รวมกันของ Soul Stone ภายใต้การควบคุมของ
the Prime Evils will be able
Prime Evil จะสามารถเปลี่ยนโลกมนุษย์ให้กลายเป็นเถ้าถ่านได้
to a permanent outpost of hell.
คือ dabo มันจะจะเปลี่ยนโลกมนุษย์ให้เป็นด่านด่านของอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นมันเป็นนรกถาวรได้ครับผม ซึ่งก็เราก็ต้องได้มาช่วยของโลกของมนุษย์เนี่ยนะ เก็บเงินก่อนนะเผื่อผมตาย เราคุยกับ ตาเด็ก
The time has come for you to destroy Mephisto's Soul Stone.
เคนต่อ ถึงเวลาที่คุณจะทำลาย Soul Stone ของเมฟิสโตแล้ว
Take the stone to the Hell.
นำหินที่ลงบน
Only by doing this
หลอมให้ใช้ค้อนทุบให้เขาทีเพียงเขาทำเช่นนี้สามารถป้องกันได้
can you prevent Mephisto from manifesting ever again.
เมฟิสโตปรากฏบนโลกนี้ได้อีก คือไปทำลายหินนะครับ คือ คือเรานั้นต้องไปทำลายหินที่น่าจะเป็นของเมฟิสโตในด่านนี้ แล้วก็ แล้วก็ภารกิจนี้เราช่วยไปแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาต่อที่ภารกิจนี้นะครับ ภารกิจที่สองของ arc ที่ สี่ เดี๋ยวผมก็จะขอหยุด อี พี นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวนะ เดี๋ยวเรามาต่อกันครับ